สำหรับอุปกรณ์ให้อาหารไก่นะครับถือว่ามีความจำเป็นในเรื่องของการเลี้ยงไก่ เพราะว่าจะได้ให้ไก่เนี่ยกินอาหารที่เพียงพอแล้วก็ใหม่สดอยู่เสมอช่วยรักษาอาหารให้มีคุณภาพตลอดไป ในวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำเทคนิคการทำที่ให้อาหารไก่จากวัสดุเหลือใช้สำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราทำการปาดก้นขวดก่อน ปาดบริเวณที่เป็นจุดนูนขึ้นมา 5 ตำแหน่ง จะประมาณ 1 เซนคูณ1เซนต่อไปเราจะเตรียมส่วนที่เป็นถาดรอง ซึ่งวันนี้เราใช้เป็นจานสังกะสี ควรที่จะเจาะรูตรงกลางไว้ก่อน เพื่อที่จะขันสกรูได้ง่าย ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้สกรูขันเพื่อที่จะยึดถาดรองกับขวดน้ำอัดลม การเติมอาหารให้ไก่ โดยการเปิดฝาขวดออกแล้วก็เติมลงไป ไก่จะได้กินอาหารเมื่ออาหารไหลออกมาจากรูด้านข้างที่เราเจาะนะครับ หลังจากที่เราเติมอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการปิดฝาแล้วก็นำไปให้ไก่กินได้เลยนะครับสำหรับรูปแบบในการให้ไก่กินเราอาจจะวางไว้กับพื้นนะครับ หรือเราจะทำที่แขวนเอาไว้แขวนก็ได้ ใช้ลวดสายไฟหรือเชือกก็ได้ มาทำเป็นห่วงบริเวณคอขวดนะครับ ใส่อาหารสำเร็จรูปก็ได้ หรือจะเป็นลำหรือปลายข้าวก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกัน ให้อาหารไก่ทุกชนิดรวมไปถึงเป็ดนะครับ ใช้งานได้นานเลยนะครับ จนกว่าอุปกรณ์ที่เรานำมาทำเนี่ยจะเสื่อมสภาพสำหรับประโยชน์ของอุปกรณ์ให้อาหารไก่จากวัสดุเหลือใช้ชิ้นนี้นะครับก็คือจะช่วยลดต้นทุนในเรื่องของอุปกรณ์ให้อาหารไก่ที่จำเป็นต้องซื้อ ช่วยลดการสูญเสียอาหารไก่ที่เกิดจากการคุ้ยเขี่ยหรือการหก อุปกรณ์ชิ้นนี้ยังสามารถที่จะทำได้ง่าย แล้วก็สามารถที่จะประยุกต์วัสดุที่เรามีอยู่มาใช้ได้เกือบทุกชนิดนะครับสำหรับอุปกรณ์ให้อาหารไก่จากวัสดุเหลือใช้ชิ้นนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการทำอุปกรณ์ให้อาหารไก่จากวัสดุเหลือใช้นะครับ สำหรับอุปกรณ์ให้อาหารไก่นะครับถือว่ามีความจำเป็นในเรื่องของการเลี้ยงไก่ เพราะว่าจะได้ให้ไก่เนี่ยกินอาหารที่เพียงพอแล้วก็ใหม่สดอยู่เสมอช่วยรักษาอาหารให้มีคุณภาพตลอดไป ในวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำเทคนิคการทำที่ให้อาหารไก่จากวัสดุเหลือใช้นะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับ สิ่งแรกก็คือขวดน้ำอัดลมที่มีขนาด 1.25 ลิตรสำหรับขวดที่จะนำมาใช้ควรเป็นขวดน้ำอัดลมจะได้มีความแข็งแรงมีความทนทานสำหรับอุปกรณ์ที่เราทำขึ้นมา ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นถาดรองหรือเป็นจานนะครับจะเป็นจานพลาสติกหรือจานสังกะสีก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน นอกจากนั้นแล้วก็จะมีสกรูนะครับเอาไว้ยึดระหว่างถาดกับขวดนะครับ แล้วก็จะมีไขควงมีคัตเตอร์ มีสายไฟนะครับสำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกหลังจากที่เราได้ขวดน้ำอัดลมมาแล้วนะครับ ให้เราทำการปาดก้นขวดก่อนสำหรับวิธีการปาดให้เราสังเกตจากก้นขวดน้ำอัดลมนะครับ เราจะปาดบริเวณที่เป็นจุดนูนขึ้นมา ซึ่งเราจะปาด 5 ตำแหน่งนะครับ การปาดให้ปาดเอียง ปาดจากตรงไหล่ลงไปด้านล่างนี้นะครับ ประมาณ 1 เซนหรือ 1 เซนครึ่ง ซึ่งวิธีการปาดนะครับ เราควรที่จะปาดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ มันจะได้ปาดได้ง่าย ซึ่งขนาดของรูนะครับ ก็จะประมาณ 1 เซนคูณ1เซนนะครับ ต่อไปเราจะเตรียมส่วนที่เป็นถาดรอง ซึ่งวันนี้เราใช้เป็นจานสังกะสี เราควรที่จะเจาะรูตรงกลางไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะขันสกรูได้ง่าย ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้สกรูขันเพื่อที่จะยึดถาดรองกับขวดน้ำอัดลมสำหรับสกรูที่เราจะใช้ในการยึดนะครับ ควรมีความยาวอย่างน้อย 1 นิ้ว ขันถาดรองกับขวดน้ำอัดลมให้ยึดติดกันให้แน่น นี่นะครับหลังจากที่เราขันเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือลักษณะการเติมอาหารให้ไก่นะครับเราจะเติมเข้าไปในขวด โดยการเปิดฝาขวดออกนะครับแล้วก็เติมลงไป ไก่จะได้กินอาหารเมื่ออาหารไหลออกมาจากรูด้านข้างที่เราเจาะนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถที่จะเติมอาหารลงไปในขวด เพื่อที่จะนำไปให้ไก่กินได้เลย เพื่อไม่ให้เกิดการหกการสูญเสียเนี่ยเราควรที่จะมีอุปกรณ์ในการรองนะครับหรือเราอาจจะใช้เป็นกรวยก็ได้ ในการเติมอาหารลงไปในขวดนะครับเราสามารถที่จะเติมให้เต็มได้เลย นี่นะครับลักษณะของอาหารไก่ที่ไหลออกมาด้านนอกนะครับมันจะออกตรงตำแหน่งที่เราเจาะทุกตำแหน่งก็คือ5ตำแหน่งก็จะไหลมาเหมือนกันหมดนะครับ หลังจากที่เราเติมอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการปิดฝาแล้วก็นำไปให้ไก่กินได้เลยนะครับสำหรับรูปแบบในการให้ไก่กินเราอาจจะวางไว้กับพื้นนะครับเป็นแบบตั้งหรือเราจะทำที่แขวนเอาไว้แขวนให้ไก่กินก็ได้ซึ่งถ้าเกิดจะทำการแขวนนะครับเราจะใช้ลวดหรือสายไฟหรือเชือกก็ได้มาทำเป็นห่วงบริเวณคอขวดนี่นะครับเราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับอุปกรณ์ให้อาหารไก่แบบนี้นะครับสามารถที่จะใช้งานได้นานเลยนะครับจนกว่าอุปกรณ์ที่เรานำมาทำเนี่ยจะเสื่อมสภาพสามารถที่จะใส่อาหารสำเร็จรูปก็ได้นะครับหรือจะเป็นลำหรือปลายข้าวก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกัน สำหรับอุปกรณ์ชนิดนี้นะครับสามารถที่จะให้อาหารไก่ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่เนื้อไก่พื้นเมืองไก่พันไข่นะครับรวมไปถึงเป็ดเราก็สามารถที่จะให้อาหารลงไปในขวดนี้ได้นะครับ สำหรับประโยชน์ของอุปกรณ์ให้อาหารไก่จากวัสดุเหลือใช้ชิ้นนี้นะครับก็คือจะช่วยลดต้นทุนในเรื่องของอุปกรณ์ให้อาหารไก่ที่จำเป็นต้องซื้อช่วยลดการสูญเสียอาหารไก่ที่เกิดจากการคุ้ยเขี่ยหรือการหก นอกจากนั้นแล้วนะครับอุปกรณ์ชิ้นนี้ยังสามารถที่จะทำได้ง่ายแล้วก็สามารถประยุกต์อุปกรณ์วัสดุที่เรามีอยู่มาใช้ได้เกือบทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นถังพลาสติกท่อ PVC ซึ่งเรามีวัสดุชนิดไหนอุปกรณ์ชนิดไหนเราก็สามารถที่จะนำมาทำได้เช่นเดียวกันเป็นวิธีการทำที่ง่ายมีอุปกรณ์ไม่กี่ชิ้นก็สามารถที่จะทำได้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าหากท่านมีการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับอุปกรณ์ให้อาหารถือว่าเป็นต้นทุนอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดท่านสามารถที่จะนำเอาวัสดุที่มีอยู่ใกล้ตัวมาประยุกต์ทำเป็นอุปกรณ์ให้อาหารท่านก็สามารถที่จะลดต้นทุนลงไปได้อีกส่วนหนึ่งซึ่งวิธีนี้เองก็ถือว่าเป็นการนำเอาวัสดุเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดสำหรับคนที่สนใจก็สามารถที่จะนำเอาไปทดลองทำแล้วก็ใช้งานดูได้สำหรับอุปกรณ์ให้อาหารไก่จากวัสดุเหลือใช้ชิ้นนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ